สวัสดีครับทุกคนพบกับ Uncle A อีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมก็มาถึงสนามยิงปืนแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับชุดเปลี่ยนไปเพราะว่า วันนี้จะต้อง ทำการทดสอบยิงปืน Glock สี่สิบสาม X นะครับ ก็ถือว่าเป็นการเปิดซิงนัดแรกของกระบอกนี้นะครับ โดย เจ้าของอาวุธปืนนะครับ ซึ่งครูหนุ่ม ไว้วางใจให้ผม <laughs> ได้ทำการเปิดซิงนัดแรกนะครับ ก็ อย่าหวังอะไรมากมายกับนัดแรกของผมนะครับ <laughs> ถ้าไม่เข้า X ก็อย่าว่ากันนะครับผม นัดแรกจะขอยิงระยะ สิบ เมตรนะครับ เพื่อเช็คระบบกลไกของตัวปืนนะครับ โอเค ตอนนี้ปืนปลอดภัยนะครับขอ
สิบสองว่าสิบครับครู
สิบ เมตรครับตั้งเป้าไว้ที่
สิบเมตรนะ
สิบ เมตรแล้วครับผม ก็จะบรรจุนะครับ เอาสักห้านัดนะครับผม อุ้ย โอเค ตกใจครับ ตกใจหัวกระสุน ตอนแรกนึกว่าลูกชิง ตัวนี้เป็นลูกซ้อมนะครับ เคลือบนะครับ ห้านัด บรรจุที่แมกกาซีนนะครับ ก่อนทำการยิงนะครับ หูตามีให้พร้อมนะครับ ห้านัดบรรจุ พร้อมนะครับ นัดแรก เอ่อเก้านะครับผม นัดที่สองขอเล็งแก้นะครับ นัดที่สองเล็งแก้แต่ว่าขึ้นสูงครับ ไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร
เดี๋ยวครับครูแป๊บหนึ่งครับครูยิงนัดแรกครับมันเข้านี่ผมเลยครับ
ว้าว
กระสุนนัดแรกหมานครับตกที่ <laughs> ปลอกกระสุนปลอกกระสุน
โอ้โหปลอกกระสุนนะครับ
ขังขัง ตกนี่ครับ
มีนัยยะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผม
ปลอกกระสุนนัดแรกครับ
และตอนนี้นะครับ ขอเคลียร์ปืนนะครับ อ่าเพื่อความปลอดภัยในการพูดคุยนะครับ
ครับ
แต่ระหว่างพูดคุยเมื่อกี้แนวปืนผมก็ยังปลอดภัยอยู่นะครับ
ปลอดภัยอยู่
ครับผมก็วางปืนก่อนแล้วมาคุยกันเรื่องปลอกนัดแรกนะครับ
เด้ง เข้ามาอยู่ตรงนี้
ปลอกนัดแรก กระเด็นมาที่
เข็มขัด
เข็มขัดครูหนุ่มนะครับ
ครับเข็มขัด
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง
นิมิตหมายนัดแรก ใช่ครับ
นะครับ
เก็บไว้ครับเก็บไว้ที่ระลึกครับนัดแรก
ครับผม
ผมกำลังยืนอยู่ตรงนี้ครับกำลังมองดูปุ๊บลอยเข้ามาพับ ผมก็ว่าอะไรแล้วร้อนอยู่ตรงนี้ พอยิงนัดที่สองปุ๊บมันเริ่มร้อนขึ้นร้อนขึ้น เอ้าปลอกกระสุนอยู่นี่ <laughs> นัดแรก ขังครับขังขังครับ
โอเคครับผม
เอ็ดบังเอิญ
อ่าแล้วเรามาคุยเรื่องนัดที่สองนะครับ
ครับ
นัดแรกผมเล็งจี้นะครับ ก็ไปอยู่ที่เก้า แล้วนัดที่สองผมเล็งนั่งแท่นนะครับ นั่งแท่นวงสิบกลับกลายเป็นว่าขึ้นข้างบน นั่นก็หมายความว่าเป็นที่ข้อมือผมเองนะครับ ซึ่งไม่คุ้นกับไกปืนนะครับ ต่อไปนี้เหลืออีกสามนัด เรามาค้นหาคำตอบกันว่า ตกลงปืนกินสูงหรือกินต่ำนะครับ ต่อไปนัดที่สามนะครับ นัดที่สาม X ครับ ก็สรุปว่านัดที่สองที่ยิงไปเป็นข้อมือผมเองนะครับ เพราะว่านัดที่สามผมเล็งที่สิบล่างนะครับ
X ครับ
เหมือนเดิมครับ X ครับ ควานหาเจอแล้วครับ ก็ขึ้นบนอีกหนึ่งนัดครับ ข้อมือไปอีกแล้ว ก็ประมาณนิดนึงนะครับสำหรับปืนกระบอกใหม่นะครับ
<laughs> โดนกระสุน
เคลียร์ปืน
พวกกระสุน
ปืนปลอดภัยนะครับ
ผมยังตกใจเรื่องอันนี้ไม่หายครับบอก
<laughs>
บอกเนี่ยครับมันตกอยู่ตรงนี้ครับร้อนมากเลยครับ ตกอยู่นี่ครับคาไว้อยู่อย่างนี้ครับ นัดแรกครับบอกนัดแรก
ครับผม
ครับ
โอเคครับ นิ้วมือผมเข้าผมไกลเพราะว่าผมแขวนนะครับ แล้วก็สไลด์แขวนเรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้จะทำการเดินตรวจเป้านะครับ
ครับ
มาตรวจเป้ากัน ครับจากการทดสอบปืนกระบอกใหม่นะครับ ที่ไม่เคยยิงมาเลย แต่ว่าอาจจะเคยยิงที่โรงงานอะไรมานะครับ หรือเข้าประเทศไทยก็อาจจะยิงเก็บปลอกกระสุนไว้ที่กองพิสูจน์หลักฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ผู้ซื้อส่วนใหญ่นะครับ จะเข้าใจว่านี่คือการยิงนัดแรกของเจ้าของอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า มันก็เหมือนกันนะครับ เป็นการยิงนัดแรก
ครับ
<laughs> เรามาดูพิสูจน์กลุ่มนะครับ นัดแรกผมยิงเข้าที่เก้านะครับ แล้วนัดที่สองข้อมือผมไปแล้วนะครับ ไม่คุ้นชิน ทีนี้
นัดที่สาม
นัดที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ
นัดที่สี่
นัดที่สี่ก็อยู่นี่เหมือนกัน แต่นัดที่ห้าเกิดการประมาทเกิดขึ้นนะครับ ก็ไปที่เก้าบน ก็ถือว่าไม่แปลกนะครับสำหรับการเทสปืนนะครับ
เดิมๆ
เดิมๆเราต้องทำความคุ้นชินกับตัวปืนก่อนนะครับ
ครับ
ว่าศูนย์ไปอยู่ตรงไหนยังไงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับนัดแรกอย่าไปหวังอะไรนะครับ <laughs> กับตัวผม ก็ การทดสอบครั้งต่อไปนะครับ ก็จะให้เจ้าของอาวุธปืนครับ ได้ทำการทดสอบนะครับผม
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับคุณหนุ่มครับ
ครับ ซึ่งผมก็ต้องขอพูดเลยครับครูเอเป็นครูอ่าแปดท่าอรหันต์พูดง่ายๆครับ
<laughs>
แปดท่าอรหันต์ที่ผมผมยังสอบไม่ผ่านสักทีครับถือว่าเป็นการขังนะครับทำไมผมถึงสอบไม่ผ่านเนื่องจากว่าแรงกดดันของลูกศิษย์ผมเยอะครับ
ครับ
ผมยิงไปสิบห้ากระดานยังไม่ผ่านแต่ลูกศิษย์ผ่านหมดแล้วครับ
ครับลูกศิษย์ผอ.หนุ่มนะครับผ่านนะครับ
ครับ
ก็ด้วยตำแหน่งที่คุณหนุ่มเป็นผอ.นะครับ มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็เลยฝากผลงานมีความหวังไว้กับ ครูบาอาจารย์เขานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาครับผม ถ้าคนเรารับความกดดันอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยปุ๊บมันก็จะมีอาการสั่นอะไรเกิดขึ้นนะครับประมาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมดูแล้วว่าคุณหนุ่มมีคุณสมบัติเพียบพร้อมอยู่แล้วนะครับผมครับยินดีครับ
ครับ ไหวทั้งปืนเลยครับ
<laughs>
<laughs> ไหวทั้งปืนเลย
ครับผม โอเคครับ เดี๋ยวมาดูคุณหนุ่มเทสปืนกันนะครับ
ครับ
ครับผม
ลองเปลี่ยนเป้าไหมครับ หรือว่าเอาอันเดิมเลย